ไม่ล่าง
อุ้ยอันนี้ lion
นั่น
คืออะไรคะ
ยิงเยอะ
จิงโจ้ อุ้ยอันนี้คือ kangaroo
ยิงเข้า
คืออะไรคะ จิงโจ้
ยิงโต
เห็นไหมจิงโจ้จะมีกระเป๋าใส่ลูกน้อยไว้ที่ข้างหน้าด้วย เห็นไหม ลูกของจิงโจ้ก็จะอยู่ตรงนี้
อยู่ตรงนี้เหรอ
ใช่ค่ะ อันนี้คืออะไรคะ
นินโต
จิงโจ้ หรือว่าภาษาอังกฤษก็คือ kangaroo
นี่
วาย
แมว
ชน
อืม
สองนิ้ว อุ้ยเก่งทำให้พี่ๆดูจิ ไหนสองนิ้วทำไง ทางนี้ ทำเป็นแล้วนะสองนิ้วอะ ต่อไปนะลูก อู้
อืม
พริก แปลว่า
อืม
หมู ต่อไป rabbit
อาบุ
แปลว่า
อะไร
กระต่าย
อันนี้เอา
อย่านอนกินค่ะลูก เดี๋ยวลูกจะแบบนี้ โอเค
อืม อืมอืม อืม
ต่อไป horse คำนี้ยูจินไม่รู้หรอกว่าแปลว่าอะไร อันนี้อะไรคะ horse นี่ตัวอะไรลูก
อืม
บอกก่อนอันนี้ตัวอะไร
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้อะ <laughs> รู้จำได้ไหมนี่ตัวอะไร
ไม่รู้อ่ะ
ม้า
มาก่อน
ม้า อันนี้ monkey
มันกว่า
ใครคะ monkey คืออะไร
เลย
คือลิลลี่ โอเค
มันไม่ยังอ่ะ
ได้ค่ะ อุ้ยอันนี้คืออะไรเนี่ย อันนี้คือ panda
ไปบ้า
คือ
ได้
ยูค่ะ พี่ๆถามว่าอันนี้คืออะไร พี่ๆถามกัน
ไม่รู้ตัก
มันเหมือนใคร
มี
นี่ดูก่อนว่าเหมือนใครแม่ดูให้ นี่ดูนี่รูปนี้ก่อน
แบบไหน
อ๋อ อ่ะไป น้องอยากเรียนอันไหน
ตะเกียงนี้
โอเค เรามาเริ่มกันเลย
มันไม่เยอะๆเดี๋ยวให้
ได้
หมูอุดอุ่นดอกบกยางก็ไปอาบน้ำ
อ๋อ หมูอุดอุดสกปรกจัง ต้องไปอาบน้ำนี่ หมูน้อยมอมแมม
อาบน้ำแล้ว
โอเค อ่ะ เรามาดูซิว่าทำไมถึงมอมแมม
นมมันมี
เปิดดูนะคะลูก
ค่ะ
อ่านตามแม่นะ ถึงบ้านเหนื่อยนัก
ผมมาไหนนะ
ขอพักทันใด
ผมมาทำอะไร
เข้านอนเร็วไว
ให้เราเร็วไป
หลับไปทันที
ไปทำที
เย้ ตรงนี้อ่านไหม
แม่อ่านอ่ะ
โอเค
แม่อ่าน
นี่ตรงนี้ไม่อ่านเหรอ
น้องแม่อ่าน มันมีอันนี้ไปอ่ะ
ยางลบ เวลาน้องเขียนแล้วมันสกปรกน้องก็ลบอ่ะยางลบเก็บไว้ในนี้ด้วยค่ะ เก็บไว้เลย โอเค
มันมี หมดแล้ว
ค่ะ
พ่อติตี้ไหนอ่ะ พ่อติตี้
ใครนะ
พ่อติตี้
ฮะ
พ่อติตี้
ป้าคิตตี้ อ๋อ เดี๋ยวแม่ดูให้ลูก ป้าคิตตี้ เดี๋ยวแม่ดูให้นะ เอาเน้นๆเลยไหม คุณแม่จะได้เก็บ
อ้าวไม่อ่ะ
เรามาท่องกอเอ๋ยกอไก่กันไหม
ไม่อ่ะ
อุ้ย อันนี้อะไรคะ
ตะไคร้
อันนี้อะไร
ตะคู่
อุ้ย นกฮูกไหนล่ะ เอาไหมค่ะ อันนี้อะไรคะ
ไก่
อันนี้
นกคู่
ไม่ใช่ขออะไรเนี่ย
ขอไข่
อันนี้คือ
อ้าวมามี
ไม่เป็นไรค่ะ อันนี้คือคออะไร
ขอขวด
อันนี้คือ
มา
คออะไรเนี่ย
หาหางล่างขวา
คอขวด
ตะกวด
คออะไร
ตะขาไห่
ไม่ใช่กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่ในรับขอขวดของเรา แล้วก็คออะไร
คอ
คอขวดของเรา
ของเรา ว่าห้านะ
เก่ง อันนี้
อ้าวมีเจ็บหรอ
ใช่ค่ะ อันนี้คออะไร
คุณหนึ่งขา
อันนี้ล่ะคะ
หางหลังขวา
อันนี้ล่ะคะ
โอ้ได้ก้า
อันนี้ล่ะคะ
แต่ได้ดี
จอจานฉายดี อันนี้ล่ะ
เอาสิ่งดีดำ
อันนี้ล่ะ
จะทำให้ไหน
อันนี้ล่ะ
เธอนั่งดี
อันนี้ล่ะ
เราจะสู้กัน
อันนี้ล่ะ
ไม่จะฟ้า
อันนี้ล่ะ
น่าจะสองควัน
อันนี้ล่ะ
อะไรสองควัน
อันนี้ล่ะ ตอประตักขุนหัน
จะสองควัน
ทอทันฐานเข้ามารอง
ห้าวัน
อ่ะต่อไปทองมันโทยังไงคะ
เราถ้าขาว เราห้ามนองย่อง เราไม่มองเราเด็กก็ที่มอง เราทำหนังตรง อันนี้อะไร
ต่อเต่าหลังตุง
อาหารหนาตรง
แล้วก็
ส่งแบบผล อาหารออกตน ให้ยังไงยม หนูบอกไว้ ทำไมจะผล ปะปะตะกม หูกำลัง ปะตะหัง ตะทองไม่หนี
พอพานวางตั้ง
ระวังลงตั้ง
ฟอฟัน
ตะขวาน
ฟอฟันเป็นยังไงคะ
แต่ละดังได้
แล้ว ฟอฟันสะอาดจัง
ตาตาสักดังล่าง
พอสำเภา
ทำไม
กลางใบแล้วก็
ทำไมเธอคะ รักที่ไหน เธอป้าไป เรียนไหนเบา ไหนเมืองยาว ก็จะเรียกเหงา ที่ยาว เดี๋ยวหามาลอง
ใกล้หมดแล้วค่ะ
เอาหรือไม่เอา
หอหีบอะไรคะ
เอาหรอพ่อ
รอจุฬายังไงลูก
เราได้ไปหรอ
แล้วก็อะไรคะเนี่ยหมดแล้ว
หาหนึ่งกอง
แล้วก็
แล้วก็ตาโต
เย้ ตีมือสองมือสองมืออย่างนี้ค่ะกินเน้นๆได้เลยค่ะ
ฮ่า
ต่อไปถ้ากินเน้นๆต้องท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูกให้หมดนะคะ
เอาไม่ได้เลยค่ะ
อันนี้สอนพี่ๆหน่อยพี่ๆไม่รู้ว่าคืออะไรเดี๋ยวแม่เอาเน้นๆให้
อ้าวจะเอาอันนี้อ่ะ
เอาไหมคะลูก
เอาค่ะ
เอาไหมคะ
เอาค่ะ
เก่งมากเลย ยูยูบอกว่าง่ายไปค่ะคุณแม่ <laughs> ยังไม่เข้าโรงเรียนเลยง่ายไปแล้วเหรอ
อันนี้ด้วยเอาอันนี้
ได้ค่ะเดี๋ยวแม่แกะเน้นๆให้ไงลูก
แม่แกะแอนนั้นให้เหรอ
ใช่ค่ะ
เอาเนี้ยอะไรอ่ะ
ไหน สี color this is color
ฮัลโหล ฮัลโหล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 
yes
ฮัลโหล happy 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 ไอ้เจ็บ
Are you ready?
อ้าวอ้าวอ้าว
Are you ready? Do you want milk?
อ้าว
Do you want milk?
Not ready.
Okay. Thank you. Say thank you, mommy.
Thank you. Thank you.
Okay. เอาค่ะ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณค่ะ
เนี่ยหนูให้หน่อย
ได้ค่ะ เอาผ้าห่มไหมคะ มา เดี๋ยวแม่เอาผ้าห่มให้
ไม่เอา
ไม่เอาอะไรคะ
ไม่เอาไหน
งั้นวางไว้ตรงนี้
แม่ ดูตาตาเนี่ย
ยูจะแกะสีเหรอคะ
ไก่ที
ได้ค่ะ
ว่าไป อ่ะ
ฮะ
อันนี้
อันไหนคะ อู้เจ้าหญิงเหรอคะ อ๋อ แกะไหมคะ มีแจกแปะชุดเจ้าหญิง ใส่ทอง ร้องยังไงคะ
ได้
โอ้ย ใครซื้อให้ลูกคะ
นั่นวิ
คุณอะไร
โอ้แม่
ซื้อให้ใครคะ
โอ้แม่ทำอะไรอ่ะ
อันไหนคุณลูกอันไหนคุณแม่ อันนี้ใคร
แม่
อันนี้ล่ะ
โอ้
โอ้ตั้งแต่ไอ้คุณแม่อยู่ตัวที่ดำตึงเอาคุณลูกตัวสีขาว
แม่
อุ้ยชุด มามีแกะชุดออกมาเลยนะ พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
แม่จะแกะชุดออกมาเลยแล้วเราก็จะไป
ออกมาวะ
แปะให้เจ้าหญิงกันพร้อมนะเดี๋ยวแม่แกะก่อนนะ
ทางนี้
พร้อมไหม
พร้อมครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ
อันนี้เขาบอกว่าเรียบง่ายเก๋ไก๋เสื้อถักแบบคลาสสิก
มันไม่ด้วยเยอะ
นี่ทำอะไรอ่ะลูก
นี่จะทำแบบนี้
เรียบง่ายเก๋ไก๋
มันไม่ทำแบบนี้ไหม
ไหนอ่ะ
นี่ไง
นี่จะตีลังกาหรือเปล่า
ตัวตีลังกา
แบบพอดีเหมือนถุงมือ อันนี้อะไรอ่ะ
เนี่ย
แม่จะแปะได้ไหมเนี่ย
แปะได้
แม่ก็ไม่เข้าใจ เดี๋ยวแม่จะดูให้นะลูกนะ
แม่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 
ใส่ทองรักก็มอดีไฟ
ช่วย กินเร็วอ่ะ อ้าวบนหนู
อุ้ยแม่เจอแล้ว
แม่โตแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ นี่ไงแม่เจอของคนนี้
เอาอันนี้อะไรอ่ะ
ไหนอ่ะ เดี๋ยวแม่จะดึงให้แล้วให้ลูกติดนะ
ไอ้ลูกนี่เด้อ
ใช่ค่ะ สีอยู่นี่พร้อมไหม
อันนี้อะไรอ่ะ
แม่ดึงให้ค่ะ
แม่นี่มันคืออะไรอ่ะ
อันนี้มันคือคุณลุงใจร้าย
คือใจได้เหรอ
พร้อมไหมคะ
ใจได้
มาเร็วลูก เดี๋ยวแม่ดูให้
อันนี้
เอาลูกติดเลย
รองเท้า
ว้าวปรบมือกัน
อันนี้อะไรอ่ะ
สติกเกอร์ค่ะ
สติกเกอร์ของใคร
ของ
ของแม่เหรอ
ใช่ค่ะ
ของแม่เป็นเจ็บอ่ะ
ใช่ค่ะ
ของแม่เจ็บ
แม่ดึงอันนี้ให้
หนึ่งอ่ะ
แล้วก็แม่ก็ต้องอันนี้มันเจ็บนะลูกแม่ต้องทำให้นะ เข้าใจไหม ลูกห้ามทำเองนะ เจ็บมาก
มันเจ็บเหรอ
ค่ะ อ่ะ <coughs> ลูกเอารองเท้าไหมคะ
เอาครับ
เอาเหรอครับ
ค่ะ อันนี้มันคืออะไรอ่ะ
คุณลุงใจร้าย
เธอได้
เอารองเท้านะคะ
เขา
เอาค่ะ เอาค่ะ ข้างนี้ก่อนนะข้างนี้ก่อนนะ แตะให้ตรงค่อยๆดู ยังไม่ตรงยังไม่ตรงอ่ะแม่ช่วยแม่ช่วย มาอีกนิดนึงโอเคพร้อมแปะ เอาอีกนิดนึงยกก่อนยกก่อนยกก่อน โอเคแปะเลย โอเค เอาอีกข้างหนึ่งไหมคะ เอาไหมคะ เอาค่ะ ให้อยู่เลย เอาค่ะลูก
ทำได้อะ
ฮะ
ทำได้
เอาค่ะอันนี้แปะตรงไหนคะมาดู นู่น ให้ตรงให้ตรงให้ตรง ให้เหมือนกันอย่างนี้โอเค ปรบมือ พร้อมไหมหน้าต่อไป ต่อไปหน้าที่5นะลูก อุ้ย มีหน้าที่4อีกเหรอ ไหนหน้าที่3อยู่ไหนอะ นี่นี่นี่ คนนี้
คนไหน
คนนี้เหมือนคนนี้หรือคนนี้ลูกดูก่อน นี่คนนี้